สวัสดีครับพี่น้อง บ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล ถ้าบ่ไปหาเรียนก็บ่มีความรู้ หลายคนก็ยังสงสัยอีกนะครับ ซ่องปลอมบ่ เอาไล่สดปานนี้ยังสิว่าปลอมอยู่บ่ ผมอยู่ที่โรงเรียนดากตะออกไงนะครับ อีกหนึ่งโรงเรียนชนเผ่าหกหมู่บ้าน แดนไกลติดชายแดนเวียดนามครับ ขึ้น เมืองดักจึงแขวงเซกอง ช่วงนี้เพิ่นทำการเรียนการสอนอยู่ผมเคยมาครั้งหนึ่งก็เบาโกเอาขนมมาแจก ว่าเสียวเสือนักเรียนมาแจกเด็กหน่อยนะครับก็เลยได้งบประมาณมา ขอบคุณผู้สนับสนุนมานำนะครับ ประมาณหนึ่ง กับเบิดไปประมาณสองหมื่นกว่าบาทหรือประมาณสิบสองล้านสิบสามล้านนะครับกีบ สัญญาณชัดบ่น้อ ตอนนี้นักเรียนมันเข้าเรียนอยู่นะครับเพิ่นจะพักประมาณ สิบโมง ก็เลยล่อนะครับอยู่นี่จะมีทั้งหมดหกหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านชนเผ่า มีทั้งไปกลับแล้วก็มีทั้งนักเรียนที่อยู่ประจำนำนะครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่อยู่ ตั้งแต่อนุบาลอนุบาลนี่เพิ่งมีมาได้สองปี อนุบาลถึงมสาม ถือว่าเฮียนอยู่นี่ก็ถือว่าจบเลยเพราะว่ามันเป็นหม่องห่างไกลที่จะ เข้าไปเรียนในเมืองมันไกลนะเพิ่นก็เลยเปิดการเรียนการสอนว่า ชุดนี้ ให้ถึงมสามเลย แต่ว่านักเรียนบางคนก็ขี่รถจักรมาบางคนก็สอนกันมาบางคนก็ ย่างมา ขอบคุณหนุ่มสกลนำนะครับซื้อซุปเปอร์แต่งให้ร้อยหนึ่ง ก็มี เสื้อผ้านักเรียน ขนม แล้วก็ข้าวสารสำหรับนักเรียนประจำ ปลากระป๋องปลากระเปิงไปสันติเออ อันนี้ก็ซ่องผมนะครับซ่องอันนี้ผมเฮ็ดเดี๋ยวเว้าถึงประวัติซ่องจักหน่อยหนึ่งหลายคนก็เป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ยังบ่เข้าใจแต่พวก เอฟ ซี เก่าก็เข้าใจอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นช่องที่ผมถ่ายตลาดนัด งัวควายเก่าก็คือช่องงัวแดงแรงดิด นะนะ บัดนี้ผมก็บ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้อัพบ่ได้เฮ็ดเลย ปล่อยไว้ซื่อ บัดนี้ก็เลยเริ่มมาอัพลงนะครับแต่บ่ฮู้สิอัพหยังลง ก็เลยลงคลิปที่แบบว่าเฮาลงช่องช่องนั้นบ่ทันแน่แล้วก็ ช่องนั้นมีปัญหาติดแดงหลายในจักหน่อย สาเหตุที่ติดแดงก็คือ ลิขสิทธิ์เพลง ดอกฟ้า ขึ้นค่อน ของดอนนี่นั่นล่ะ เพราะว่าเขาเข้มลิขสิทธิ์มันติด อันใดที่เขาเคยเอาไปลงทั้งหมดเลยมันจะติดลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับประมาณ สามสี่สิบคลิปพุ่นละ อ่ามันก็เลยช่องมันก็ ดาวๆลงจักหน่อยนะรายได้มันก็บ่ค่อยหลายก็เลยเพิ่มอีกน้อยนึงพอได้ค่าน้ำมัน เพิ่มช่องนี้ขึ้นอีกน้อยนึงนะ เอา ก็สิมี ข้าวสาร ข้าวสารที่จริงข้าวสารว่าสิเอาไปแจก อัน เคลื่อนยังเหรอ ขอบคุณคุณบูด คุณปูน้ำเด้อ ปู ซื้อซุปเปอร์แต่งให้สองร้อยนะครับ อันข้าวสารนี่ผมว่าสิไปแจกชาวบ้าน ที่แรกเด้ผมซื้อมาสิบถุง ผมว่าครบสิบถุงบ่ ว่าสิไปแจกชาวบ้านมีแป้งนวดปลากระป๋องข้าวสารบัดนี้ คุณครูเพิ่นว่านักเรียนอยู่นี่ มีประจำนำที่เขาจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อแลงเป็นโรงเรียนประจำนะ ก็เลยลงไว้นี่เลยเอาให้นักเรียน เสื้อนักเรียน ร้อย ห้าสิบตัวครับสำหรับผู้ที่ ขาดแคลนเพราะว่าผมมาเที่ยวก่อนนั่นเขาเจ้าใส่เสื้อดำๆเดิมๆนะ กะ แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆไปบ่หยังมากมายนะครับ ช่องเก่าใส่งานได้ปกติอยู่ครับแต่ว่ามันก็ดาวๆลง ส่วนอันนี้นะครับบ่มันถุงยางชีพอัน บ่มันถุงยางชีพน้ำท่วมเด้อมาม่ากับขนมแจกเด็กน้อยนะ ประมาณ ร้อยห้าสิบถุงนี่แหละนี่แม่นเบิดเลยนี่ แล้วก็มีกระเป๋ากระเป๋านี่บ่ได้ซื้อ ร้านขายเกิบ ผมไปซื้อรองเท้า ที่พี่วิทยาเออเพิ่นโอนเงินมาว่าซื้อรองเท้าผมไปซื้อรองเท้าหมื่นกว่าบาทอันนี้เขาเจ้าให้มาเฮ็ดบุญเป็นกระเป๋า บ่ทันได้ใส่งานแต่ว่าเขาเจ้า ข้างสต็อกขายบ่เบิดจังซั่นนะ ประมาณเกือบร้อยใบ ก็บ่ฮู้แหละแต่คุณครูสิจัดการแล้วก็สิมีเพิ่นขอลูกฟุตบอลไปสองอันอันเก่าผมก็มาแจกเราลูกฟุตบอลนะครับก็ถือว่าแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับโรงเรียนห่างไกล บ่มีหยังมากมายก็แบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชม เออพอได้ค่าสุรสน้ำปลาปลากระป๋องไว้ที่หาแจกเขาเจ้า จากซ่องตลาดเขาก็เป็นซ่องหาแจกของไปได้ละอื้ออ้ายเอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้จังใดครับก็เฮ็ดไป อ่าเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนักเรียนจักหน่อยหนึงอ่ะ เบิ่งนักเรียนจักหน่อยหนึงก่อนที่เพิ่นจะพักเนาะ ย่างไปเบิ่งนักเรียนจักหน่อยหนึงสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านวันจันทร์ ส่วนน้ำท่วม ก็คงจะไปซอยอยู่เด้อครับน้ำท่วม น้ำท่วมก็ไปซอยตลาดกะจิไทย ของกระแจกนังคนก็ว่า ไทยสาวลาวนังคนก็ว่าไทยไทย ข่อยจะกี่เสื้อผู้ใดข่อยเสื้อเจ้าของอะไรกันนะอันไหนสะดวกก็ไปไทย ขอบคุณผู้ซื้อซุปเปอร์แต่งให้น้ำด้วยครับ บรรยากาศ อาคารเรียนตัวนี้จะเป็นอันเก่าครับอันใหม่เพิ่นก็มีอยู่อ่ะนะ
แสดงว่าเราเป็นนักเขียนเก่งเป็นแต่ว่า โอเค และบัดนี้ถ้าบ่มีครูสิให้ผู้หนึ่งออกไปแต้มหรือไปสาธิตอยู่กระดานเด้อ ท้าว เอฟ เอล ออกมาเต้นฮุบ ฮุบกระตุ้น ออกมาแล้วฮุบที่หนึ่งเด็กคือพวกน้องได้สังเกตเมื่อกี้นี่ นี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้นี่แม่นฮุบที่หนึ่งแม่นแต่ว่า ต่อไปแม่นฮุบหยัง ต่อไป ฮอดฮุบที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ โอเค ออกมาออกมาเอลออกมาไว้
ครูเพิ่นก็ตั้งใจนักเรียนเพิ่นก็ตั้งใจเด้อครับในการสอนก็ได้ครับ นักเรียนเป็นนักเรียนมสามเด้อครับเป็นนักเรียนมสาม ส่วนอาคารนี่ สองปีเริ่มมี ปอนุบาล สบายดี
ลูกเบิ้งสบายดี ว่าเบิ้ง
สบายดี อันนี้คุณคุณจักหน่อยคือจังบ้านเฮานี่เห็นบ่ ลูกมาโรงเรียนแม่ก็มานำ มาเฝ้าลูกเจ้าของ เฝ้าลูกเจ้าของย่านบ่เฮียนนำหมู่ คือกันกับลูกข่อยเลยหมู่เขาเก่งเบิดล่ะ เพิ่นยังบ่ไล่หยังอยู่ หมู่เขาเฮียนลูกข่อยนอน หมู่เขาเขียนลูกข่อยปั้นดินน้ำมันว่าซั่น คือกันเลย นี่อันนี้เป็นนักเรียนก่อนเกณฑ์นะครับ
ตบมือ ตบมือหนึ่งตบมือ ตบมือ บ่แม่นตบมือเป็นบาทเป็นบาทขึ้นมาตบ
ก็จะมีเสือนะนักเรียนอนุบาลมาแจกอยู่ครับอนุบาลนี่จะได้ทุกคนเลย
หนึ่ง
รุ่นน้อย
ตบตั้งนานตบตั้งนานเดี๋ยวตบรัดออกตั้งนานตบ
สามถึงห้าปีนะครับอนุบาลเพิ่น
ตั้งนานเออ สื่อของเจ้าคอยบ่ฮู้จัก ผู้ทานพักนักเรียนเข้ามา คือของเจ้าคอยชื่อบ่ได้ คือจังใดขอให้บอกมา คือจังใดขอให้บอกมา อ่ะตบมือคุณเธอเอง
ก็คิดเห็นสมัยเฮา เข้าโรงเรียน ตะกี้ว่าซั่นซะเฮาก็จังซี่แหละครับอนุบาลก็ได้ ขอบคุณในส่วนของกระทรวงศึกษานำเด้อครับผู้เพิ่น ให้เฮามาแจกสิ่งแจกของนะครับขอบคุณทางเจ้าเมืองเซกองนำนะครับ
โอเค
เจ้าแขวง เซกองเจ้าเมืองดักจึงนะครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่การสนับสนุนในการรับชมครับ
เอาฟังแนวที่นี่
เนี่ยหลังคาสังกะสีก็ไปล่ะแต่ว่าอาคารใหม่เพิ่นก็มีอยู่นะครับ ส่วนด้านเพิ่นจะเป็นมหนึ่งถึงมสามครับที่เป็นอาคารใหม่ กับบรรยากาศดีครับบ่ฮ้อนเด้อบ่ฮ้อนอากาศเย็นสบายครับ ทั้งคนจะเป็นนักเรียนใหญ่ครับ บ่ว่ามี ทั้งหมดเท่าใดนักเรียนใหญ่แต่ว่าทั้งหมดคุณครูเพิ่นว่าประมาณสองร้อยปลาย สำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้มาครบแน่บ่ครบแน่นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกคนนำนะครับมักคู่ครับ ก่อนที่มักคู่ เจ้าล่องครับรถมา หลายคนเออติดต่อผู้สาวดักจึงให้เนี่ยเอาสิก่อนที่ติดต่อผู้สาวจะขับรถมาเบิ่งก่อน ก็จะว่าเจ้าเออไปมาสะดวกมาคล่อง ถูกใจเจ้าจะจึงมาจีบเอา <laughs> เพราะการมาเมืองดักจึงนี่ถือว่า ไปกลับนี่ก็ถือว่าต้องลำบากในจักหน่อยนะ มาแล้วก็ต้องแบบว่านอนคืน จังได้ลบเมื่อเพราะว่าทางมันไกลแล้วก็มีแต่ภูเขามอเตอร์ไซค์นี่ต้องพกน้ำมันเด้อ มอเตอร์ไซค์ต้องมีถังน้ำมันนำน้ำมันสำรองนะ แล้วก็ทางให้ดีกับพกยางในนำอาจจะยางหัวถ้าล้อน้อยๆ เพราะว่าหินมันตลกโปกเปกนะ นางคนก็บอกว่าติดต่อผู้สาวกะลืมให้เบิ่งแน่ให้แน่ อันนี้ก็จะบอกว่าเจ้าขี่รถไปกะลืมก่อน เจ้าไปมาสะดวกก็ได้ค่อยติดต่อให้ กะลืมนี่เป็นเมืองที่ไปแล้วว่าอยากเมื่อเด้อ ถ้าเมื่อแล้วก็บ่อยากไปอีกนะ ขอบคุณซุปเปอร์แตงนำนะครับ ขอบคุณในหลายเด้อนะครับเพิ่นสนับสนุนมาเศร้าเหรียญ ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งอันนี้เป็นนักเรียนใหญ่นะครับนักเรียนใหญ่ สบายดีอาส้มนักเรียนใหญ่จังหน่อย นักเรียนใหญ่ ช่วงนี้เพิ่นกำลังเปิดเทอมใหม่ครับเพิ่นก็กำลังจัดแจงกระดาน กระดานยังได้มาใหม่อยู่ยังหลอกกระดานกันอยู่ คุณครูว่ามีขออนุญาตจักหน่อยหนึ่ง ลูกอันนี้มอใดนี่
มสาม
มสามถือว่าใหญ่สุดเนาะ ใหญ่สุดมสาม ที่ประมาณนี้ได้นี่ เพิ่นกำลังหลอกกระดานกันอยู่ได้มาใหม่เพราะว่าอาคารนี่เพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่สำหรับ เปิดขึ้นมาอีกมหนึ่งถึงมสามเพื่อให้นักเรียน ได้เรียนใกล้บ้าน ถ้าบ่มี เพิ่นก็จะไปเรียนไกลนะครับ ส่วนด้านหลังเพิ่นก็จะเฮ็ดขึ้นมาใหม่คือกัน นั่นก็คือ อาคารห้องพักของนักเรียนนะครับก็จะมีผู้หญิงผู้ชายไปพักร่วมกัน เออ ช่วงนี้เพิ่นก็จะแบบว่า มาใหม่นะเพิ่นยังบ่ทันได้เรียนปานใด เพิ่นก็มาจัดโต๊ะจัดหยังโอ้กระทรวงศึกษาเพิ่นก็พัฒนาเด้อครับให้โต๊ะให้หยังมากระดานเครื่องเรียนหม้อได้ลูกนี่
มสอง
หม้อสองนะครับ อาคารใหม่บ่ อาคารใหม่ นักเรียนเก่าแม่นบ่เคยเรียนอยู่นี่แม่นบ่ มาใหม่คือกัน นักเรียนกับใหม่ อาคารกับใหม่ ไปกลับหรือพักนี่ลูก ฮะ
ยัง
เฮานอนนี่หรือเฮาเมื่อไปกลับบ่
นอนอยู่
พักนี่เลย
โดย
เฮาอยู่บ้านใด
บ้านดักจึง
ดักจึงบ่
โดย
คือมาเฮียนไก่แท้
<laughs> พ่อแม่ให้เรียน
พ่อแม่มาเฮียนพี่
โดย
เออ มาจากมือแล้ว
สองมื้อ
สองมือมีหมู่พักน้ำกันหลายบ่
บ่รู้คือกัน
ยังบ่ฮู้คือกัน มามือแรกหรือมือที่สองเหรอ
มื้อที่สอง
นอนนี่ละที่สั่นเมื่อคืนนี่
ยัง
ยัง
โดย
ยังไปกลับอยู่ โอ้เมื่อไรสิได้นอนนี่
ยังบ่ทันรู้
ยังบ่ทันฮู้ เพิ่นเฮ็ดอาคารใหม่ห้องน้ำใหม่เด้อครับนักเรียนก็มีทั้งไปกลับแล้วก็พักประจำ เอาขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยครับ นี่แหละประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนนะครับอากาศดีครับ น้ำบ่ท่วมเด้อครับ ถ้าน้ำท่วมดักจึงก็คือสิท่วมประเทศไทยทั้งเบิดนั่นแหละเพราะว่าอยู่ทั้งภูเขา ผลไม้ก็มีอยู่ครับบักส้มโอ เดี๋ยวออกจากนี้ก็คงจะ แจกเครื่องแล้วก็จะไปถ่ายในหมู่บ้านเนี่ยเบิ่งเป็นหมู่บ้านที่เข้ามุ่งหญ้าชนเผ่าตะเหลียงที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ก็คือ เฮือนซ่านบ้านซองเขาเจ้าสิเป็นแบบวิถีดั้งเดิม แม่นเขาเฮ็ดเฮือนหลังใหม่แต่ว่าเฮือนเก่าที่เขาเฮ็ดไว้เป็นวิถีดั้งเดิมเขาเจ้าก็ยังอนุรักษ์นะครับ ขอบคุณกำลังใจเด้อนะครับอยู่ดีมีแห้ง สมองสุแจ นี่แหละก็เลาะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ จากส่องตลาดก็เป็นส่องแจกของไปแล้วล่ะ ร่ำรวยครับสุขุสุคนให้กำลังใจ ก็คงจะลงไทยประมาณอังคารหรือพุธประมาณนี้นะครับ ก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งว่าอาจจะ ไปซอยน้ำท่วมนะครับ เอองบประมาณก็เขาจะของแน่ พี่น้องผู้มีน้ำใจเพิ่นก็แบ่งปันมาแน่ครับผู้เล็กผู้น้อย ขอบคุณทุกผู้ทุกคนอนุโมทนาบุญ เบิดทุกข์เบิดโศก เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนำกันครับ มาเรื่อยอยู่ดอกครับดักจึงก็ได้มาย่ำใดก็ ประทับใจครับบ่ค่อยมีหยังดอกครับเขาเจ้าก็เป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส หลายคนบ่เคยมาก็อันนั้นอันนี้หลายคนมาแล้วก็บ่ค่อยว่าจังไดดอก ส่วนกองร้อนกองเลินนั่นนี่ เขาเจ้าบ่มาวุ่นวายเฮาดอกครับเพราะว่า เฮาก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังให้เดือดร้อนให้หมู่บ้านเขา คำว่ากองหลอนนี่คือเขาก็ต้องมาหาเฉพาะคนที่ เว้าบ่ฟัง กินเหล้ากินเบียร์เขาว่าพักบ่ได้เขาสั่งนั่นแหละเขาจะเอิ้นกองหลอนมานะ ถ้าในบ้านบ่สั่งกองหลอนก็บ่มาดอกครับน้ำถนนหนทางบ่มีเด้อครับกองหลอนจะไปคิดว่าสิมีบ่แม่นหน้าที่ของกองหลอนจะไปหาโบกรถ มีแต่เขาเว้าไอ้พวกบ่เคยมาลาวพวกที่อยู่ต่างประเทศพวกที่เข้าลาวบ่ได้คนลาวนำกันนั่นแหละ คนลาวที่ไปอยู่ต่างประเทศนะเสื้อเขาจะได้แหละเขาเว้านั่นเพิ่นก็พากันเสื้อเขาจะได้ เสื้อมันยังมันยังบ่เคยเข้าลาวอยู่เข้าลาวยังบ่ได้เลย มันก็ได้แต่เอานั่นเอานี่มาเว้าเว้าเว้า ปั่นพอได้เงินมันแหละเจ้าสิฮู้หยัง ปั่นแหละมันก็ได้เงินหมู่เจ้าก็ได้ความทุกข์ความโศกในใจพอไปด่าใส่กับเขาอยู่หั่นสุมใส่กันเอ้า เอาอย่าไปหาอัน เบิ่งหลายเขาด่ากันนั่น ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ แกน้ำท่วมก็มาเรื่อยๆครับหนองคายต่อไปก็สิ นครพนมที่ มุกดาหารอุบล ไหลมาแต่บ่ฮู้ว่าอุบลที่ซ้ำใดเพราะว่าน้ำมันหลายมื้อมันก็สิค่อยๆไหลมามันก็บกลงแน่ คันฝนบ่ตกหรือว่าน้ำบ่มาสมทบผมก็คิดว่าอุบลน่าจะบ่บ่หนักปานใดดอก คิดว่านะคิดเองนะ แต่ว่าคันมันมาแบบ จวดจาดมาเร็วเลย มุกดาหารถึงอุบลสามมื้อท่วมเลยนี่แสดงว่ามาแห้ง อ่ะนะก็สิท่วมเหมือนกันแต่ว่านี่ ห้าหกมื้อก็น้ำขึ้นน้อยๆน้อยๆ คิดว่าน่าจะบ่ถือว่าหนักแห้งอะนะเพราะว่าน้ำทางอีสานบ่ค่อยมีมาสมทบหลาย อุบลที่ท่วมก็ต้องเป็นทั้งสารคามร้อยเอ็ดยโสธรน้ำซี่ขึ้นท่วมก่อน ไหลลงแม่น้ำโขงบ่ทันแม่น้ำโขงก็ไหลแห้งเออนี่มีสิทธิ์แต่ว่าคันทั้งอุบลยโส ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ทั้งพี่น้ำบ่หลายฝนบ่คัก แต่คิดว่ามันก็จะบ่ปานใดครับ อืม วิธีแก้ไขในน้ำท่วมดีดีที่สุดก็คือ ขึ้นไปอยู่เทิงโพนครับ แก้ไขบ่ได้ดอกครับน้ำท่วมก็คือน้ำท่วม ให้แต่กำลังใจกันไป แต่กำลังใจสุขุสุคนแหละไป ยังก่อนเนาะ ส่องได้ไล่ เอาไปแล้วครับขอบคุณหลายๆสุขุสุคน ขอบคุณที่ติดตามทั้งสองช่องครับช่องนี้ก็แม่นนะครับช่องนี้ก็แม่นเพราะว่าช่องนั้นก็มีปัญหาจักหน่อยก็เลยเปิดช่องนี้ขึ้นมาจักหน่อยครับพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันเติมกันจักหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนรับส้ม เงินมาซื้อของที่ยังทุกบาททุกสตางค์ก็ได้น้ำเจ้าแหละเจ้าซอยกันเบิงซอยกันรับส้ม กับผมกับว่าได้ มีเงินมีค่ำแล้วก็ได้แต่นี่แหละยอดวิว ได้เงินมากก็มาปันอืมได้สิบปันหาไว้สักที เหลือสองสามบาท พอได้ซื้อข้าวกินพอได้ใส่หนี้ บ่ได้ร่ำรวยบ่ได้มีดอกคนลาวก็โทรมาหลายอยู่ครับให้ไปซอยหมองหันหมองนี้ผมบ่มีเงินไปซอยเด้อให้แต่กำลังใจ ซอยก็ซอยนี่นะเล็กๆน้อยๆปันไปบ่ได้ว่าคักแน่นะ ซอยได้ซ้ำซอยไป แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าบ่แม่นว่าเออเป็นเศรษฐีร่ำรวยขายเครื่องได้คือเขาร้อยสองร้อยล้านบ่แม่น ได้เดือนนึง ก็บ่หลายซื้อเครื่องซื้อหยังหาหยังแล้วก็แทบจะ บ่ได้หยังได้แต่ก้ามดากอืม เออว่าแต่หมู่เจ้าซอยกันเบิ่งก็เออดีใจแล้วนะ ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับ ให้กำลังใจผู้ใส่แรงงานทุกคน อะไรก็